ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 4 มกราคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 10 มกราคม ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีมีนว่าในสัปดาห์หน้านี้ครึ่งสัปดาห์แรกกับครึ่งสัปดาห์หลังนั้น ชะตาชีวิตต่างกันยังกับฟ้ากับเหวเลยครับ จันทร์อังคารพุธเป็น3วันที่ไม่ happy เลย นะครับ bad luck ติดต่ออะไรก็ fail ฟราวต้องรอไม่ได้ผลหงุดหงิดจุกจิกไม่สบายใจ พูดง่ายๆคือ3วันที่ซินแสหมิงได้พูดถึงตรงนี้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นแม่งดีกว่าจะได้ไม่ต้องมาทุกข์ใจ นะครับแล้วก็มีโอกาสที่คุณเองนั้นจะหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีสุขภาพก็ไม่ค่อยดีด้วย พอต่อมาถึงในวันพฤหัส ศุกร์เสาร์ชะตากลับเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น สบายใจขึ้น happy ขึ้นงานก็เข้ารูปเข้ารอยขึ้นอะไรที่ต้องรอจากก่อนหน้านี้แล้วไม่ได้ผลก็กลับกลายเป็นว่าจะมาได้ผลดีในช่วงที่พยากรณ์ไปแล้วนั่นก็คือในวันพฤหัสศุกร์เสาร์เป็น3วันที่ดีมากถ้าจะเริ่มอะไรใหม่ๆในช่วงพฤหัสศุกร์เสาร์เป็น3วันที่ดีจริงๆนะครับต่อไปถึงวันอาทิตย์เลย ในเรื่องของการเงินนั้นดูแล้วดาวการเงินที่โคจรอยู่ในเรือนตัวเองนั้นการเงินของชาวลัคนาราศีมีนคงจะไม่ได้มีปัญหาอะไรครับยังมีเงินเข้ามาให้ใช้ได้ตลอด นะครับแล้วก็การเงินต่างๆของชาวลัคนาราศีมีนคุณก็จะจัดเจียดปัดเจียดแบ่งปันให้มันเข้ารูปเข้ารอยได้อย่างดีพูดง่ายๆคือไม่ต้องมาทุกข์ใจอะไรในเรื่องของการเงินหรอกนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้น ดาวพุธได้ย้ายแล้วก่อนหน้านี้ดาวพุธเดินเป็นปะ ดาวพุธเป็นดาวความรักเดินเป็นปะ ปุปุปะปะ ความรักไม่ดี ความรักทุกข์ใจไม่ได้เจอกับคนรักทุกข์ใจไม่มีความสุข ดาวความรักย้ายแล้ว ดาวพุธย้ายแล้ว โคจรมาสัมพันธ์กับดาวพฤหัส ซึ่งดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีมีนเอง เท่ากับว่าดาวพุธโคจรไปสัมพันธ์กับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โดยสัมพันธ์กับดาวพฤหัสที่เป็นตนุรักษ์อยู่ในภพลาภะ ความรักจะ happy ขึ้นสบายใจขึ้นนะครับ คนโสดมีโอกาสจะได้เจอกับคนที่ถูกใจ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยมองกันมาแล้วกากากลัวกลัวกลัวนู่นกลัวนี่กลัวหากลัวเหวกลัวส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็เลย ยังไม่ได้ ใกล้ชิดกันสักทีแต่ในจังหวะที่ดาวพุธนั้นได้โคจรอยู่ในภพลาภะอันนี้นั้นเนี่ยนะครับ ก็กลายเป็นว่าความรักจะแช่มชื่นยิ่งขึ้น ใครที่เคยคุยกันไว้ก่อนหน้านี้ ต่างฝ่ายต่างรู้สึกดีให้กัน แต่มีเส้นบางๆที่ไม่กล้าที่จะก้าวเข้าไปหากัน ก็จะทำให้ได้พบปะเจอหรือว่ารู้สึกดีต่อกันมากยิ่งขึ้น ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล
สนใจลงโฆษณากับทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ผ่านสายตาท่านผู้ชม 80,000 ถึง 100,000 วิวต่อวัน เจ้าของรางวัลแพลตินัมจาก YouTube อเมริกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master Ming 6666